สนับสนุนโดย Lisa on iPad LisaGuru ดอท คอม นิตยสาร Lisa ให้คุณสวยขึ้นทุกพุธ
สวัสดีค่ะ คุณสาวๆค่ะได้เวลามาอัปเดตเทรนด์ใหม่ๆนะคะ แล้วก็เรื่องราวของความสวยความงาม กับกระแตทิวาพรเทศทิศในรายการ Lisa Guru ที วี ค่ะ วันนี้นะคะเรากลับมารายงานตัว เก้าโมงครึ่งเหมือนเดิมทั้งช่อง Mango TV พร้อมด้วยสาระบันเทิงดีๆ ที่ทีมงานของเรานำมาฝากกันเพียบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของเมนูเด็ดที่ทำให้คุณดื่มแล้วสวยได้ด้วยนะคะ แต่ว่าจะเป็นอะไรต้องรอติดตามกันในช่วงต่อไป แต่ว่าตอนนี้สวยได้ไม่ต้องรอค่ะ กับนวัตกรรมใหม่นะคะ ในการทำให้คุณสวยโดยที่ไม่ต้องพึ่งมีดหมอด้วยนะคะ แต่ว่าจะเป็นอะไรไปชมพร้อมๆกันค่ะ
ช่วง Beauty Update
วันนี้เราก็เลยต้องขอเชิญกูรูผู้เชี่ยวชาญนะคะ ในเรื่องของการทำสวยที่สำคัญเนี่ยไม่ต้องศัลยกรรมด้วยนะคะ มานั่งพูดคุยแล้วก็ให้ความรู้กับเราค่ะ สวัสดีค่ะพี่แบงค์
สวัสดีค่ะกระแต
ค่ะพี่แบงค์เนี่ยนะคะมาจากที่ Daisy Diva Immagini Clinic นะคะ ซึ่งเป็นคลินิกที่มีเรื่องราวของความสวยความงามอยู่แล้วนะคะ อยากให้พี่แบงค์พูดถึงเทรนด์ของการทำสวยแบบไม่ต้องศัลยกรรมหน่อยค่ะ
เนื่องด้วยผู้หญิงเอเชียเนี่ยจะขาดค่อนข้างขาดเรื่องของความคมชัด ความเด่นของจมูกของคางนะคะ
ค่ะ
แล้วก็บางครั้งจะมีรูปหน้าที่ค่อนข้างแบนนะคะหรือว่าจะมีบริเวณกรามที่ค่อนข้างกว้างทำให้หน้าไม่เรียวอ่าสมมติว่าตรงนี้ถ้าคลายกล้ามเนื้อตรงนี้นะคะทำให้ดูหน้าเรียวลง
อืม อ่าอันนี้พี่แบงค์บอกว่าเราเป็นใช่ไหม คือคือมีกราม
เวลาเข้ากล้องเวลาทำผมก็จะดูง่ายขึ้น
อืม
หน้าก็จะดูเล็กลงรูปแล้วสวย
อืมค่ะ
ค่ะเรื่องของรูปหน้าเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งสำคัญเพราะมองเห็นในระยะไกลนะคะอาจจะมีการปรับรูปหน้าให้ดูเรียวก่อนสมมติว่าสันจมูกไม่โด่งพอก็อาจจะฉีดเรียกว่าฟิลเลอร์หรือ
ค่ะ อืม
hyaluronic acid นี่เป็นภาษาไทยว่าสารเติมเต็มทางการแพทย์ให้ดูจมูกโด่งขึ้นโดยไม่ต้องศัลยกรรม
อืม
แล้วก็ฉีดคางให้ดูมีคางขึ้นนะคะ
อ๋ออันนี้ก็คือเพิ่มลดจุดบกพร่องต่างๆของใบหน้าของเราใช่ไหมคะก็คือไม่ต้องทำศัลยกรรม
มิติ อ่า ใช่ ใช่ค่ะ
แต่อย่างที่บอกค่ะว่าการทำฟิลเลอร์เนี่ยมันก็ฮิตคือฉีดจมูกแล้วก็
ฉีดคางใช
กระเด้งขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม่คะ
ฉีดปากก็จับอะไรอย่างนี้
ค่ะแต่อีกอย่างหนึ่งก็คือโบท็อกซ์มันคือเป็นหนึ่งในโบท็อกซ์ไหมคะฟิลเลอร์นี้
ใช่ คือฟิลเลอร์เป็นสารเติมเต็ม ในขณะที่โบท็อกซ์เนี่ยเป็นการคลายกล้ามเนื้อ ทำให้เล็กลง
ค่ะ
ทำให้ส่วนที่เกินเกินเนี่ยลดลงไป
อืม ค่ะ
อย่างเช่นริ้วรอยก็เรียกว่าเป็นส่วนเกินที่เราไม่พึงอยากได้ถูกไหมคะ
อ๋อค่ะ
อย่างเช่นริ้วรอยรอบดวงตาหรือกราม
ค่ะ
หรือว่าบริเวณกรอบหน้าที่ไม่ชัด บางคนมีเหนียงเนี่ยก็ฉีดทำให้ดู
ค่ะ แบบหน้าตึงกระชับ
ไขมันใต้คางเนี่ยเออดูกระชับขึ้นไปได้
อืม
คอเป็นชั้นก็ทำให้ดูตึงขึ้นได้
ค่ะ และอย่างนี้ค่ะพี่แบงค์พอเรารู้แล้วนะคะว่ามีการทั้งฉีดฟิลเลอร์นะคะทั้งทำโบท็อกซ์เนี่ยตอนนี้เราอยากรู้วิธีการของการทำโบท็อกซ์ให้มากขึ้นแล้วค่ะว่ามันมีรายละเอียดหรือว่ามีขั้นตอนยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็คือก่อนทำนะคะ ในบริเวณบางบริเวณที่ค่อนข้างจะมีผิวซึ่งบางเนี่ยก็อาจจะมีการทายาชาล่วงหน้าสักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที
ค่ะ
นะคะ ในบางรายก็ไม่ต้องใช้น้ำแข็งประคบแล้วก็ฉีดได้เลย
อ๋อฉีดได้เลยเหรอคะ
ฉีดได้เลยขั้นตอนกระบวนการก็ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที เสร็จเลย
แล้วแล้วเราเห็นผลเลยไหมคะหรือว่า
ไม่ค่ะโบท็อกซ์จะใช้เวลาออกฤทธิ์นะคะ ประมาณแล้วแต่บริเวณ แล้วแต่ความตื้นความลึกของบริเวณที่ฉีด
ค่ะ
อย่างบริเวณกรามเนี่ยฉีดไปเนี่ยจะเริ่มดูรู้สึกว่าหน้าเล็กลงประมาณสองถึงสาม
อืม
อาทิตย์หลังฉีดนะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นริ้วรอยก็ประมาณหนึ่งอาทิตย์
แล้วอยู่นานแค่ไหนคะ
ก็แล้วแต่บริเวณเหมือนกัน ถ้าสมมติฉีดตื้นๆ
อ๋อ
อย่างเช่นริ้วรอย ตีนกา พวกนี้จะอยู่ประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะคะแต่ถ้าฉีดในบริเวณกล้ามเนื้อมัดใหญ่ๆ
ค่ะ
อย่างเช่นทำให้กล้ามเนื้อกรามเนี่ยคลายตัวลง ทำให้หน้าเล็กเนี่ยอยู่ได้ประมาณหกเดือน
ค่ะ หกเดือน ก็ต้องกลับไปฉีดใหม่เหรอคะ
ก็เมื่อเรารู้สึกว่าเราอยากหน้าเล็กลงไปอีกนะคะ และกล้ามเนื้อมันเริ่มกลับมาทำงาน เราจะสัมผัสได้นะคะ เวลาที่เรากัดกรามตรงนี้แล้วมันจะมีลูกๆก้อนๆ
ค่ะ อืม
อันนั้น
ค่ะ
ถ้ามันมีก็คือคลายให้กดลงไปได้ ให้เล็กลงได้อีก
ค่ะ และอย่างนี้เนี่ยถ้าคุณผู้ชมที่สนใจค่ะอยากจะทำโบท็อกซ์บ้างเนี่ยต้องเริ่มพิจารณาหรือว่าคิดถึงอะไรบ้างคำนึงถึงอะไรบ้าง
อย่างแรกคือเข้ามาปรึกษาแพทย์ก่อนนะคะ
ค่ะ
โดยที่เวลาที่เรามาปรึกษาแพทย์หรือเข้ามาว่าอยากจะรับบริการที่คลินิกไหนเนี่ยขอให้ตรวจสอบรายละเอียดว่าแพทย์เนี่ยเป็นแพทย์นะคะจริงๆนะคะคลินิกเนี่ยได้รับการรับรองและเป็นคลินิกที่มีมาตรฐานสูง
ค่ะ อ
ใช้ยาดีนะคะ
ื ม
ผ่านการรับรองจากอย.นะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือสามารถที่จะกลั่นกรองได้ในระดับหนึ่ง และจากนั้นก็คือเข้ามาปรึกษาแพทย์เพื่อจะคุยประเมินราคานะคะโดยที่การราคานี้มันจะขึ้นอยู่กับปริมาณยานะคะเข้ามาคุยกันก่อน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
กลับไปดูเรื่องงบประมาณนะคะ แล้วค่อยตัดสินใจทำก็ได้
ค่ะ
อย่าเพิ่งบอกว่าฉันจะทำนู่นนี่นั่น
ค่ะ
บางทีเนี่ยแพทย์ควรจะเป็นผู้วินิจฉัยดีที่สุด
อ๋อคือบางทีเรารู้สึกเองจากบ้านไม่ได้ว่าแบบเอ้ยหนูอยากทำอันนั้นหนูอยากทำอันนี้หนูอยากทำอันนั้นไม่ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะอย่าคิดเองค่ะ บางทีอาจจะไม่ใช่ก็ได้ อาจจะไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาที่ถูกต้องก็ได้
อืม แล้วเวลาที่คนเนี่ยนะคะจะเข้ามาปรึกษาค่ะสำหรับพี่แบงค์เนี่ยนะคะบางคนเขากลัวว่าเนี่ยส่วนใหญ่พวกคลินิกเนี่ยเวลาปรึกษาก็ต้องทำทุกทีเลยไม่รู้ว่าด้วยเล่ห์กลหรือว่าเราเกรงใจหรือว่าเขามาติจนเราแบบไม่มั่นใจอย่างเงี้ย
ค่ะ เอ่อทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างของคลินิกเราเนี่ยจะเน้นเรื่องการปรึกษามากกว่าปรึกษาฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะจากนั้นก็คือดูเรื่องงบประมาณคู่ไปกับลูกค้านะคะแล้วลูกค้าก็กลับไปนั่งคิดว่าจะทำไม่ทำพร้อมหรือเปล่าพร้อมหรือยัง
พี่แบงค์ แนะนำยังไงคะ อืม ค่ะ ค่ะก็เรียกว่าต้องมีความมั่นใจก่อนในระดับหนึ่งแล้วค่อยตัดสินใจทำอะไรกับร่างกายของเราลงไป
ใช่
แล้วตอนนี้ค่ะพี่แบงค์ขาการทำศัลยกรรมแบบที่ไม่ต้องใช้มีดหมอเนี่ยนะคะหรือว่าเขาเรียกว่าสวยแบบสั่งได้เนี่ยนะคะมันยังนิยมกันอยู่ไหมคะในบรรดาสาวๆ
ค่ะ ก็ค่อนข้างเป็นที่นิยมสูงนะคะเพราะว่าหนึ่งคือบางคนก็ไม่มีเวลาที่จะต้องพักฟื้นนะคะแล้วการทำศัลยกรรมด้วยการผ่าตัดอะไรพวกนี้ก็ดูเหมือนกับจะเป็นเรื่องที่เอ่อเยอะไปสำหรับเขาเขาก็เลยเลือกที่
อ๋อค่ะ อืมมันบางทีบางคนนึกว่ามันแบบเรื่องใหญ่เนาะซีเรียสเนาะ
ใช่ ดูจะต้องพักฟื้นดูจะต้องมีคนรู้ดูจะต้องพักงานนะคะวิธีนี้ก็เลยเป็นทางเลือกนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะว่ามันรวดเร็วอย่างเช่นฉีดจมูกคือฉีดเสร็จก็คือโด่งเลยเห็นกันเลยคือส่องกระจกดูร่วมกันกับคุณหมอเลยนะคะไม่มีร่องรอยหลังทำก็เลยเป็นทางเลือกอันหนึ่งนะคะ
อืม อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม เอาละค่ะใครนะคะที่อยากได้รับคำปรึกษาดีๆนะคะจากพี่แบงค์แบบนี้นะคะก็สามารถไปได้พี่แบงค์จะอยู่ที่ไหนบ้างคะ
เอ่อไปได้ที่คลินิกตอนนี้มีสี่สาขานะคะทั้งที่เซ็นทรัลเวิลด์สยามสแควร์ซอยสองเซ็นทรัลบางนาแล้วก็เซ็นทรัลลาดพร้าวซึ่งเปิดอยู่ตอนนี้ที่ชั้นหกโซนออฟฟิศ
ค่ะ อ๋อยังเปิดอยู่แต่ว่าเป็นโซนออฟฟิศนะคะก็สามารถไปพบกับพี่แบงค์แล้วก็ทีมที่จะคอยให้คำแนะนำนะคะแล้วก็ให้คำปรึกษากับคุณผู้ชมอย่างที่บอกค่ะเรียกว่านะคะถ้าคุณผู้ชมสนใจนะคะก็สามารถไปปรึกษาพี่แบงค์นะคะหรือว่าจะเป็นคลินิกที่รับทำเกี่ยวกับการฉีดโบท็อกซ์แต่ว่าแบบต้องได้มาตรฐานนะอย่างที่พี่แบงค์บอกนะคะ
ยังเปิดอยู่ ใช่ ค่ะ ค่ะก็เลือกหน่อยค่ะ
ค่ะอ่างั้นให้แบงค์นะคะช่วยฝากอะไรถึงสาวๆนะคะที่อยากสวยอยากแบบมีหน้าที่เนรมิตได้บ้างค่ะ
ค่ะอย่างแรกก็คืออยากที่จะให้ดูที่คุณภาพเป็นหลักนะคะไม่อยากที่จะให้มองในเรื่องของราคาเพียงอย่างเดียวตอนนี้ค่อนข้างน่ากลัวเห็นมีการขายยาทางเว็บไซต์มีการไปรับฉีดตามสถานที่ต่างๆที่ไม่ใช่คลินิกเวชกรรมนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่น่ากลัวมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นกลั่นกรองให้ดีไปพบคุณหมอก่อนอย่าคิดเองนะคะ
ค่ะ อืมอย่าคิดเองนะคะ มีอะไรก็ปรึกษาได้ เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าหลาย ๆ แห่งหรือรวมถึงที่ เดซี่ดีว่าเองเนี่ยก็ปรึกษาฟรี
ปรึกษาฟรีค่ะ
สามารถเข้ามาคุยได้นะคะ วันนี้นะคะกระแตก็ต้องขอขอบคุณพี่แบงค์มาก ๆ เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ก็แต่
ใครที่สนใจนะคะ ก็ไปเจอกับพี่แบงค์คนสวยของเราได้นะคะ ที่ Daisy Diva แล้วก็ Immagini Clinic นั่นเองนะคะ วันนี้ก็หมดเวลาแล้วของสำหรับช่วงนี้นะคะ กระแตกับพี่แบงค์ก็ต้องลาไปก่อนพบกันต่อไปช่วงหน้าค่ะ
ช่วงคุณถาม Lisa ตอบ
ช่วงคุณถาม Lisa ตอบเจอกันอีกแล้วในครั้งนี้นะคะ สาวทำงานของเรานะคะกำลังกลุ้มใจว่าทำยังไงเนี่ยจะสามารถแปลงโฉมตัวเองกับชุดทำงานที่อาจจะมีอยู่ไม่กี่ชิ้น แต่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงทำให้ดูเป็นหลายลุคได้นะคะ พี่อ้อยมีคำตอบให้ค่ะ กลับไปดูใน Lisa เล่มที่เป็นหน้าปกของเจ้าชายวิลเลียมส์กับเจ้าหญิงแคทเธอรีนนะคะ ในวันแต่งงานของเธอในช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาค่ะมีแนะนำอยู่ สี่ แบบนะคะ แบบแรกเนี่ยก็คือเป็นสาวบล็อกเกอร์ ก็คือเป็นคนที่ชอบค้นคว้าสิ่งใหม่ๆ แบบที่สองนะคะก็จะเป็นแบบ นางแบบอะคือหุ่นดีอะรู้ตัวว่าใส่แบบนี้แล้วสวยนะคะ อีกแบบหนึ่งก็คือ The Editor ก็จะเป็นลักษณะของคงทรงภูมิไว้นิดหน่อยนะคะ ก็จะดูเรียบร้อยเก๋ๆนะคะ อันสุดท้ายก็จะดูแบบเป็นเจ้าหญิงเจ้าหญิงนะคะ ก็จะใส่ชุดเดรสอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นบุคลิกของคุณเป็นยังไงเลือกเอาเลยนะคะ แล้วก็ดูได้ใน lisa guru dot com ค่ะ หรือเข้าไปใน iPad ก็ได้นะคะ ตอนนี้ Lisa เรามีบริการทาง iPad แล้วค่ะ หรือโทรมาที่ฝ่ายการตลาดของนิตยสาร Lisa หรือจะเขียนจดหมายมาก็ได้นะคะ เจอกันครั้งหน้าค่ะ